การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดงาน PEA GRC Day สองพันยี่สิบห้า สร้างพลังความยั่งยืนด้วยระบบ GRC โดยมีรองศาสตราจารย์ดรเจษฎ์ โทณวณิก ประธานกรรมการบริหารความเสี่ยงและควบคุมภายใน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน มีร้อยโทปรีชาพล พงษ์พานิช ประธานกรรมการธรรมาภิบาลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน นายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผู้บริหารและพนักงานร่วมพิธี ณ สำนักงานใหญ่ PEA และผ่านระบบออนไลน์ภายในมีกิจกรรมประกาศเจตจำนงป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ประกาศเจตนารมณ์ สุจริตโปร่งใส มหาดไทยใสสะอาด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงดรับงดให้ของขวัญของกำนัลทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวคิด ชาว PEA ไม่ทนต่อการทุจริต ร่วมด้วยพิธีมอบรางวัลและเกียรติบัตร เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติหน่วยงานที่มีผลงานโดดเด่นในรอบปีที่ผ่านมา PEA มุ่งมั่นพัฒนาองค์กร โดยนำหลัก GRC มาสนับสนุนให้เกิดระบบบริหารจัดการองค์กรที่มีประสิทธิภาพ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส เป็นธรรม และตรวจสอบได้